สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อนี่แหละครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็มากับสายจวดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบเนาะนะครับก็ได้ตับหวานมาอันนี้ตับหวาน แต่ว่าผมก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วครับผมซอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เนื้อโอ้เนื้อสดๆแดงๆเลยพี่น้องเด้อนะครับ เนื้อไปเอามาใหม่ๆเลยเด้อนะครับ ก็มีผักแกล้มแบบหลายเลยพี่น้อง <laughs> โอ้หลายขนาดผักอิหยังวะนี่วะผักตั้งโอพี่น้อง <laughs> ผักตั้งโอคนว่านะครับ แล้วก็มี บักดิมฟ้านะครับ มีถั่วปีโอ้ ผักหนอกหน่อยผักหนอกหน่อยผักหนอกบ้านเฮาเนาะแล้วก็มีกินกับแกงผักสะเดานะครับ โอ้ อิหยังนี่ใบชะพูผักอีเลือดนะครับผักหอม ผักกาดหินโอ้หลายพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน <laughs> กินผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อเด้อ ยายเพิ่นบ่ได้มากินนำนะครับ โอ้ แจ่วขี้เพี้ย ขมๆขุ่นๆเลยนะครับ นะพี่น้องนะครับ โอ้ย แล้วใหม่ๆเนาะ โอ้ลืมใส่อันนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะ เพิ่มความขมเข้าไปอีกนะ แทงก่อนนะ ใส่ดีเข้าไปครับ บีขม อ้าวมัน ขมคักๆเลยแหละ มาพี่น้องมาจวดนำกันเด้อ จวดผู้เดียว นี่ซิมนี่ก่อน แซ่บของแท้เลยพี่น้องขมแปะตายเลยบาดนี้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้บาดนี้ ตอนบางไงอันนี้30 กีบ 30 กีบพี่น้องแล้วก็ นี่ก็คันเทน่า หั่นมาเรียบร้อยแล้วคันเทน่า ก่อนอื่น จัดตับก่อนพี่น้องเด้อ <laughs> พันตับก่อนนะ เอาแบบซูชิเลย แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> โอ้ เจ้าถิ่นมาไหนปะหลายปะ ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบก็ได้เนาะ <laughs> ขออนุญาตจัดจักมื้อนะบ่ได้กินโดนแล้วครับ <laughs> ลมแห้งพี่น้องแห้งหมดแล้ว เบิ่ง ใส่รวมกันนะ ใส่รวมไปเลย ผักหนอกแหน่ หอมแหน่มา สี่ <laughs> แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศดีๆลมแฮง บรรยากาศหลังเกี่ยวข้าวแล้วเนาะนะครับ อุ้ยคำใหญ่ๆกันนะ โอ้โห ลมหมดแล้ววันนี้ ผักตั้งโอมนะ แซ่บของแท้ ลืมพริกตัว เยี่ยม ตอนใหญ่ตัวนี้ มันนี่มากับสายดิบ <laughs> จวดขนาดครับ กระพิน อันนี้น่ะ เดี๋ยว เอา30 กลีบพันตับก่อนนะ <laughs> ตับกับ หั่นตอนมันไงนะพี่น้องเนาะ จวดน้ำกันเด้อครับเด้อ แซ่บขนาดเว้ยแซ่บของแท้ขนาด ลมแห้งครับพี่น้อง อากาศดี บรรยากาศอยู่ ตรงหน้าครับ ขนาดมานั่งอยู่หม่องเงียบๆเลยพี่น้อง ลมมันยัง นำมาอยู่ลมเลย <laughs> อยากลมยังไม่บั่นเนาะ หนอกหน่อย แซ่บขนาดพี่น้อง จวบเลยบัด แซ่บของแท้พี่น้อง อะไร ได้เนื้อมา กิโลหนึ่งครับ อยู่มา เราอยู่หม่องมันเลยครับ ไม่ มันนี้เอาใจสายดิบเลยพี่น้องนะ <laughs> แมงวันคือหลายใช่ปะ ขนาดลมแห้งพี่น้อง แมงวันยังหลายอยู่ โอ้โห แมงวันหลายเลย แมงวัน อะไรวะ ลมมันแห้งหลายจนแห้ง จวดขนาดพี่น้อง แซ่บของแท้เลย มันเข้าตามเนี่ย โอ้ยมันนั่นเนาะ พันสามสิบกีบ เจ้าชินไหม เนื้อแดงขนาดนี้ครับ แดงงามงาม ครับ โอ้ วันหลายพี่น้อง เอาตับเบิ่ง เสียงลมเลยพี่น้องเนาะ ลมแห้งๆ โอ้ยซ้ำหนึ่งกันพี่น้อง ลงเลยหนึ่ง ไหว ลองกัน ลมแห้งไหล ว้า ว่ากัน มึงนะใส่3ตอนนี่ก็นะ <laughs> คำสุดท้าย คักขนาดไม่ออก จวดเป็นจวด เต็มพงแก้มเลยครับ <laughs> เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะก็ได้เนื้อสดมาแล้วก็ตับหวาน ซอยจุพี่น้องซอย ตอนใหญ่ๆเนาะ แซ่บของแท้เลยพี่น้องนะกินกับผักสะเดาแล้วก็ ผักตังโอนะพี่น้อง ผักตังโอ แซ่บอีหลีบ่เคยกินเพิ่งเคยกินครั้งแรกข้างนอก แซ่บของแท้เลยครับนะครับ อ่ะก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป และก็ฝาก ทั้ง Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ทั้ง YouTube เนาะ2ช่องทางนะครับไปพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ